สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Honda Accord นะ 2.4 เกียร์ออโต้ปี 2004 นะฮะ คันนี้เป็นเครื่องรหัส K24 นะครับ เริ่มต้นด้วยด้านหน้านะสีสันรอบคันสวยงามนะครับ ตำหนิสีต่างๆ ผมเก็บให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ผมเก็บสีไปประมาณ 3-4 ชิ้นนะฮะ 3-4 จุดนะครับผมเก็บให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้รถอยู่ในสภาพคลีนนะครับสี 100% นะครับ นี่นะฮะ เครื่องนิ่งช่วงล่างแน่นแอร์เย็นสีสวยนะครับรถพร้อมใช้งานทางไกลนะไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ คันนี้ รถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับย้ำเลยนะครับว่ารถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะฮะ น้ำมันล้วนๆนะครับตั้งแต่กำเนิดนะฮะ เดี๋ยวไปดูหลังคานะครับ ผมเก็บงานซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยหมดทุกส่วนนะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายเรียบร้อยน้ำมันเกียร์ถ่ายเรียบร้อยนะฮะกองเครื่องสายพานผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะแล้วก็เนี่ยนะ เดี๋ยวให้ดูยางนะครับ ยางเดิมมากับรถไม่ค่อยดีนะฮะ ตามคลิปที่ลงนะครับเนี่ยผมเปลี่ยนยางให้ได้4เส้นนะครับแล้วก็ทำสีล้อแม็กใหม่ให้นะฮะ ล้อแม็กขอบ18นะครับ ยางดอกดี4เส้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าท่านเอาไปใช้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรฮะพร้อมใช้งานได้เลยครับคันนี้ผมเปิดตัวราคาอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับภาษี69นะฮะ เอกสารเล่มทุกอย่างพร้อมโอนนะครับ รถบ้านแท้ซื้อมาจากเจ้าของโดยตรงนะครับไม่ใช่รถเต็นท์ไม่ใช่รถประมูลไม่ใช่รถพ่อค้านะฮะ ย้ำนะครับว่าซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับถ้าทุกท่านติดตามเฮียอาร์มอยู่ในช่อง YouTube ก็จะเห็นเฮียอาร์มเดินทางไปซื้อที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะคันนี้ เจ้าของเดิมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซื้อรถซื้อกันบ้านๆฮะแล้วก็มาเก็บงานซ่อมบำรุงก่อนขายนะครับ ซื้อรถกับผมก็ต้อง ทำใจนะต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่า ผมต้องเก็บงานก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ภายในนะครับ แผงประตูสวยทุกบานนะ สวยกิ๊บนะครับผมบอกก่อนเลยฮะ นี่นะครับ เบาะจัดได้ว่าสวยนะเบาะหนังแท้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังฮะ คันนี้ซอกตะเข็บก็เดิมๆนะครับ รถไม่โทรมนะฮะเดี๋ยวให้ดูฝ้าเพดานครับ นี่นะครับ แล้วก็พรมนะฮะ พรมก็ยังสวยนะครับ มาดูอีกด้านนะฮะ รถไม่ช้ำนะครับ นี่นะฮะ ผมอยากให้ท่านเห็นทุกซอกทุกมุมนะครับ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะฮะคันนี้ ครับช้าๆชัดๆนะฮะ บ่งบอกว่าสวยนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าใช้งานได้นะ กระจก ไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบนะฮะ มองข้ามปรับไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังอีกรอบนะฮะ เดี๋ยวมาชมห้องท้ายนะครับ นะครับห้องท้ายแบบนี้นะฮะย้ำนะครับว่ารถไม่เคยติดแก๊สนะฮะ ห้องท้ายผมทำใหม่หมดนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมถอดเครื่องเสียงออกนะครับแล้วมันเป็นตู้ลำโพงนะอันนี้เฮียอาร์มไม่ค่อยชอบนะครับก็ เอามาจัดการหุ้มใหม่นะครับทำใหม่ด้านหลังนะฮะท้ายก็เดิมๆนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ดูกันฮะ กุญแจได้มาดอกเดียวนะครับ สองดอกครับสองดอกอีกดอกหนึ่งใช้งานไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองไปเช็คฐานดูนะ ย้ำนะกุญแจได้มา2ดอกนะครับ2ดอกครบนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวเปิดแอร์นะฮะ มาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ เลขไมล์อยู่ 180,000นะฮะ รถสวยนะครับผมบอกได้เลยฮะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ นี่ฮะภายในประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์อีกรอบนึงนะฮะนี่นะครับ มาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบนะฮะ ห้องเครื่องครับผม เครื่องนิ่งนะผมบอกก่อนนะเครื่องนิ่งช่วงล่างแน่นแอร์เย็นนะฮะ รถพร้อมใช้งานนะครับ เก็บงานซ่อมบำรุงชุดใหญ่ให้เรียบร้อยนะฮะ เครื่องนิ่งๆแบบนี้นะครับไม่มีเสียงอื่นๆใดๆรบกวนนะฮะ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ สนใจยังไงก็ 0902757798 นะครับราคา 99,000 บาทราคาพูดคุยต่อรองได้นะครับ ย้ำนะรถว่าผมเก็บงานซ่อมบำรุงเรียบร้อยทุกจุดนะครับท่านเอาไปใช้งานได้เลยนะไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะครับ พร้อมขับส่งทุกจังหวัด ทั่วไทยนะครับ ค่าส่งตามระยะนะครับ แล้วก็ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะฮะสนใจยังไงก็ 0902757798 นะครับมาเอารถสวยๆรถดีๆรถจบๆไปใช้งานกันฮะ คันนี้ภาษี69นะลืมบอกไปฮะ ครับผม 0902757798 เฮียอาร์มคนรักรถโคราชพร้อมบริการทุกท่านด้วยใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม